น้า น้า เบิ่งผู้สาวนะน้า
เฮ้ย เลยบ่เบิ่งสารรูปเจ้าของ หน้าตาปานขี้กะปอมกินแมงเม่า ก็เลยบ่เบิ่ง คือบึ้งตื่นเสียมเนี่ย <laughs> หน้ามึงคือฮวกเนี่ย มึงก็ยังไปแซวผู้สาวอยู่บ่ เคยเห็นบ่ขี้กะปอมกินแมงเม่าน่ะ แงบแงบแงบมัน โอ้ย บักผู้ฮ้ายใหญ่ มึงนี่หน้าตาหล่อๆ คือกูนี่กะบ่ กูนี่แซวผู้ใดนี่แล่นนำว่าซั่นนี่ หน้าตาคือฮวก มีหยังอยากหาแซวผู้แสผู้สาวนำเขา เฮ้ย บักบ่หล่อ มันจะไปหล่อคือกูนี่ นี่คนหล่อมันต้องจั่งซี้ นี่ หน้าตามึงน่ะคือบึ้งตื่นเสียมนี่ เอ้ย เอาส่ำนี้ละ